สวัสดีชาวเกษตรมือใหม่ทุกๆท่านครับ มื้อนี้ EP นี้ก็ สิได้มาทำการ ผสมเกสรนะครับเนาะผสมเกสรแตงโม หลังจากที่ เราได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณ 3-4 มื้อนะครับมื้อนี้ก็ มาตรวจเช็คนะครับว่า มันมีหนอนไหมบ่ ให้สังเกตว่าหนอนก็ บ่มีครับ ในการผสมเกสรนะครับเนาะผมก็จะใช้ เกสรตัวผู้นะครับเนาะมาจำใส่เกสรตัวเมียครับ เกสรตัวผู้เป็นจังไดครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ เกสรตัวผู้เป็นเกสรที่ มีแต่ดอกนะครับ บ่มีหน่วยแตงโมครับ ส่วนเกสรตัวเมียนี่ครับ เกสรตัวเมียก็สิเป็นจังซี่ครับ มีดอกแล้วก็สิมีหน่วยแตงโมนะครับ ในการผสมเกสรนะครับเนาะก็ง่ายๆครับ เราก็เอา นี่แหละครับ เกสรตัวผู้นะครับ เราจะเอากลางดอกนะครับเนาะ เพราะว่ากลางดอกมันก็สิมีสปอร์ของดอกนะครับ เราจะมาทำการ เอามาจำใส่ เกสรตัวเมียจังซี่ครับ หรือว่าผู้ใดที่มีพู่กันนะครับเนาะก็สามารถเอาพู่กันนะครับ มาจำใส่ดอกไอ้เกสรตัวผู้นะครับแล้วก็เอาไปจำใส่ เกสรตัวเมียทั้งสี่ก็ได้ครับ แต่ผมใส่วิธีบานๆครับง่ายๆครับ เอาดอกจำดอกเลยครับ นะครับ แล้วเราทำการจำใส่เลยครับ ผสมเกสรมันก็เพิ่มโอกาสในการติดหน่วยนะครับเนาะ แต่บางคนเพิ่นเฮ็ดหลายเพิ่นก็บ่ได้ ผสมเนาะครับเนาะ ก็สิปล่อยให้ ผึ้งมาผสมตามธรรมชาติเนาะครับ แต่สำหรับผมปลูกบ่หลายครับผมก็สิผสมเกสรเองเลยครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ บางหม่องเขาก็สิมีผึ้งมาซอยผสมเกสรนี่ครับ หน่วยนี้ก็ติดแล้วครับ หน่วยนี้ผมบ่ได้ผสมนะครับเนาะ หน่วยนี้มันติดเองมันเลยครับ หน่วยรุ่นแรกผมสิบ่เอาไว้นะครับ ผมสิเด็ดถิ่มนะครับ ผมสิเด็ดถิ่มเลยครับ นี่ครับ ผมสิเอาลูกประมาณข้อที่ 10ขึ้นไปครับ เพราะว่าถ้าเราเอาข้อที่ 10ขึ้นไป มันก็สิเฮ็ดให้แตงโมเราหน่วยใหญ่นะครับ หน่วยงามสมบูรณ์ครับ ครับ เราก็จะจ้ำใส่จั่งซี้นะครับ อยู่นี่ดีแน่ครับ มีผึ้งมาซอยผสมอยู่ครับ ครับ จ้ำไปเลยครับ รับรองติดครับ <coughs> นี่ครับ สำหรับการเอาลูก อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับ ผมจะเอาประมาณช่วงปลายๆ นะครับเนาะ ครับ ประมาณข้อที่ 10ขึ้นไปครับ เราก็นับไปเลยครับ ข้อใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า 10 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ข้อครับ ถือว่ามาตรฐานครับ 17 ข้อ มันก็สิเฮ็ดให้หน่วยมันสมบูรณ์นะครับเนาะ หน่วยใหญ่สมบูรณ์ ผมจะมาเบิ่งสังเกตหน่วยนี่ครับว่าข้อที่เท่าใดครับ ถ้าบ่ได้ผมก็สิเด็ดถิ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับส่ำนี้ ยอดค่อนข้างหลายนะครับยอด เพราะว่าเขาออกมาเป็น รุ่นนี้ก็ ถือว่า เห็นหลายหน่วยอยู่ครับรุ่นนี้ บางรุ่นเพิ่นก็ออกช้านะครับอันนี้เครื่องงามอยู่ครับแต่ว่า ออกช้าอยู่ครับ โอ้ย หน่วยนี้ใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ อันนี้ สิเป็นเพิงสงสัยสิเป็นเพิงผสมนะครับนี่ หน่วยนี้ ควรค่อนข้างยาวครับ อาจจะเป็นหน่วยที่บ่สมบูรณ์ครับ หน่วยนี้ผมอาจจะเอาออกครับหน่วย เดี๋ยวไปเบิ่ง ทางอื่นก่อนครับ มีติดลูกหรือเปล่าของอื่น ก็พอเห็นอยู่ครับนี่ครับ ตัวนี้ลอยอยู่เลยครับ ลอยฝาเลยฮะนี่ เรามาสังเกตหน่วยที่มันบ่สมบูรณ์นะครับเนาะ เราจะทำการเด็ดออกเลย อันนี้สงสัยสิติดไปแล้วครับนี่ บางส่วนก็บ่ได้ผสมเกสรนะครับเขาก็ติดเองเขาเลยครับ นี่ครับคือหน่วยนี้ หน่วยนี้ถ้าสมบูรณ์ก็เอาไว้เลยครับนี่ เพราะว่าหน่วยก็ค่อนข้าง ออกไปตั้งปลายอยู่ครับบ่ได้ไกลเงาปานใด แต่ว่ามันมีหน่วยนี้ แล้วก็หน่วยนี้ครับใกล้ๆกัน เราก็ถาเบิ่งอีกก่อนครับว่า หน่วยใดมันอาจจะมีหน่วยหนึ่งบ่สมบูรณ์นะครับเนาะ เราก็เลือกเอาครับว่าเราจะเอาหน่วยใดไว้ อันนี้ก็ผสมไปก่อนครับ ถ้าสมบูรณ์ทั้งสองก็คงสิได้เอาไว้ทั้งสองหน่วยนะครับ เด็ดมาเลยครับ อึบ อึบ มาจำใช่เลยครับ เอาผสมเกสรนี่ติดแน่นอนครับ มาเช็คเบิ่งดินครับ แตงโมสิมักดินประมาณส่ำนี้นะครับนี่ บ่แห้งหรือว่าบ่เปียกจนเกินไปครับนี่ครับ ดินชุ่มๆประมาณนี้นะครับ แตงโมสิใหญ่ดีครับช่วงนี้ เครือแบบหลายเลยครับนี่ ยอดหลายดีครับ หลังจากที่ตอนปีใหม่นะครับ ผมเฮ็ดไปก็ เจ๊งไปครับรอบหนึ่ง เจออุปสรรคหลายเลยครับช่วงนั้น พอช่วงผมเฮ็ดตอนแรกก็ บ่มีความรู้เลยครับปลูกไปถิ่มๆไป ก็เจอทั้งหนอนทั้งแมงทั้งสารพัดเลยครับ ก็เป็นประสบการณ์ของเราครับรอบแรก พอเรารู้แล้วปัญหาของมัน รอบสองก็ เราก็สามารถแก้ไขได้ทันนะครับเนาะ เราก็สิรู้ปัญหาของมันในรอบแรกแล้วว่า พ้อปัญหาหยังแหน่ รอบสองเราก็เตรียมรับมือ แก้ไขได้ทัน เวลาพอดี มารอบสองค่อนข้างแตกต่างกับรอบแรกครับรอบสองนี่ค่อนข้างสิงามครับรอบแรกนี่ ต้นบ่ใหญ่ครับ เพราะว่าถูกหนอนถูกเพลี้ย ถูกแมงเต่าแดง รอบนี้ครับ สามารถป้องกันได้ครับ นี่ครับ เครือนี้ติดอยู่2หน่วย ตามมา ถ้าเบิ่งครับว่าหน่วยใดมันบ่สมบูรณ์นะครับเนาะ เราจะทำการเด็ดออกเลย ติด3หน่วยแล้วครับ ติด3หน่วยผม อาจสิเอา อุ้ย อาจสิเอาหน่วยนี้ออกก็ได้ครับนี่ เบิ่งไปเรื่อยครับ แตกยอดดีอีหลีครับนี่ ข้างๆมาก็มาแตกอีกแล้วครับนี่ แตกยอดของยอดอีกเทื่อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะได้ทำการ ขออนุญาตไป ผสมเกสรนะครับให้มัน เบิดทุกต้นนะครับเนาะ สำหรับคลิปหน้าเรามาถ่าเบิ่งครับว่ามันสิติดหน่วยหลายปานใดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ทุกการรับชมนะครับเนาะ